Go Global Go Together ฮัลโหลค่ะรีบเอามาส่งเลยนะคะพี่จะเข้ารายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวกับดิฉันอุเบกขาบัวคำใหญ่ค่ะ หลังจากในผักเกษตรราคาพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องตอนนี้มาติดตามข่าวเกี่ยวกับมันสำปะหลังกันบ้างค่ะ พาณิชย์พึ่งได้จตุพรเปิดเวทีสัมมนามันสำปะหลังโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดยิ่งใหญ่ ดึง สิบหก ประเทศซื้อผลผลิตไทยกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ล้านบาท ตั้งเป้าส่งออก เจ็ดจุดห้า ล้านตัน ดันไทยขึ้นแท่นผู้นำอุตสาหกรรมมันสำปะหลังโลก วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ True Icon Hall ไอคอนสยาม กรุงเทพมหานคร นายจตุพรบุรุษพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานการประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด WorldTapioca Conference สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Thailand Tapioca Next Go Global Go Together ตอกย้ำความร่วมมือของทุกภาคส่วนในห่วงโซ่อุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทย เพื่อก้าวสู่ตลาดโลกอย่างแข็งแกร่ง โดยมีนายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางอรดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์เข้าร่วม งานนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนจากทั้งไทยและต่างประเทศ ครอบคลุมทั้งผู้ประกอบการผู้นำเข้า หน่วยงานรัฐเอกชน เกษตรกรและสื่อมวลชน โดยมีผู้แทนจาก สิบหก ประเทศเขตเศรษฐกิจสำคัญ อาทิ จีน เกาหลีใต้ ซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น ตุรกี ลาว เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เยอรมนี และฮ่องกง เข้าร่วมงาน ซึ่งคาดว่าการเจรจาในงานสามารถสร้างมูลค่าการค้าร่วมกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท นายจตุพรกล่าวว่าอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเป็นหนึ่งในเสาหลักเศรษฐกิจไทย มีเกษตรกรกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น ครัวเรือนอยู่ในห่วงโซ่นี้ แม้ปัจจุบันต้องเผชิญความท้าทายหลายด้าน ทั้งด้านราคาที่ผันผวน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิศาสตร์ และปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยรัฐบาลพร้อมแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ แม้ปีนี้เราส่งออกมันสำปะหลังมากกว่าปีก่อน แต่ราคากลับต่ำกว่าเดิม ภาครัฐจึงต้องเข้ามาช่วยทั้งด้านการตลาด และการพัฒนากระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำจนถึงปลายน้ำ พร้อมผลักดันนโยบายไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทย เพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้ ผู้ประกอบการแข็งแรง และอุตสาหกรรมไทยแข่งขันได้ในเวทีโลก นอกจากนี้ในงานยังมีพิธีลงนามสัญญาซื้อขายและบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปริมาณรวมกว่า หนึ่งจุดสี่แปด ล้านตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ล้านบาท พร้อมเปิดการเจรจาเพื่อขยายตลาดใหม่ โดยตั้งเป้าส่งออกมันสำปะหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ได้ เจ็ดจุดห้า ล้านตัน นายจตุพรยังเผยถึงแผนผลักดันโครงการแซนด์บ็อกซ์ดูแลและพัฒนาพื้นที่เพาะปลูกกว่า สิบ ล้านไร่ ซึ่งมักเผชิญภาวะแห้งแล้งหรือน้ำท่วม ให้กลายเป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาสใหม่ โดยการปลูกพืชที่เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมดังกล่าว โดยใช้กลยุทธ์ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เพื่อเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพทางการเกษตร รวมถึงการเจรจาภาษีกับสหรัฐ ที่คาดว่าจะได้สรุปข้อมูลเร็วๆนี้ รวมถึงบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ทั้งเกษตรกรและสหกรณ์ หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพ และนำข้อร้องขอของภาคเอกชนและเกษตรกรไปหารือในระดับนโยบายต่อไป เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมไทยที่เปลี่ยนผ่านจากอุตสาหกรรมดั้งเดิมไปสู่อุตสาหกรรมเกษตรมูลค่าสูง โดยไม่ทอดทิ้งใคร พร้อมย้ำเจตนารมณ์ Go Global Go Together เพื่อสร้างอนาคตให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าร่วมกันอย่างมั่นคง ขณะเดียวกันไทยยังคงครองความเป็นผู้นำในตลาดโลก มิใช่ต่างคนต่างเดิน แต่จะประสานความร่วมมือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยสู่ความยั่งยืน ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยส่งออกมันสำปะหลังได้รวมกว่า หกจุดสี่ ล้านตัน สร้างรายได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ขณะที่ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยส่งออกปริมาณ ห้าจุดศูนย์สอง ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่สี่ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีปริมาณส่งออกอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ ล้านตัน แต่มูลค่าการส่งออกกลับลดลงเหลือเพียง ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบจุดแปดสอง ล้านบาท ลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จากปีก่อนที่มีมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดหกสาม ล้านบาท สาเหตุหลักเนื่องจากราคามันสำปะหลังในตลาดโลกลดลงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์ยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนแผนส่งเสริมการตลาดเชิงรุกในหลายประเทศอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพื่อผลักดันยอดส่งออกไทยปีนี้ให้บรรลุเป้าหมาย เจ็ดจุดห้า ล้านตัน และรักษาความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังโลกและนี่คือทั้งหมดของรายการเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวกับดิฉันอุเบกขาบัวคำใหญ่ในเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ